เหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2536 ติดอันดับที่ 8 เหรียญหายาก เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปหลายวัน เพราะว่าพี่จอย เดินทางไป ทางภาคอีสานนะคะ วันนี้ก็มาแล้วนะคะ ในเรื่องของ เหรียญสะสมนะคะ วันนี้เรามาดูเหรียญเล็กๆเป็นเหรียญ50 สตางค์ที่ ติดอันดับที่ 8 เหรียญหายาก ที่เขาจัดอันดับมานะคะ พี่จอยว่าเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญทองเหลือง ที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็มีอันดับของ เหรียญที่ติดอันดับที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์เป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะ เวลาเราไปซื้อของตามเซเว่นก็อาจจะ ได้เงินทอนมา ก็สังเกตดูนะคะ ก็ถือว่าปีพ.ศ. 2536 ก็ยังติดอันดับที่ 8 นะคะ เพราะว่า เหรียญไหนที่ติดอันดับ 1 ถึง 10 เราก็สามารถที่จะเก็บได้ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ชอบ สะสมนะคะ เราสะสมอะไร สะสมเหรียญเราชอบแบบไหนนะคะ ก็สะสมได้นะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น วัด พระธาตุดอยสุเทพนะคะ พระเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างหายากนะคะ ก็มีความสวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะคะ ชนิดราคา 50 สตางค์ที่ยังมีหมุนเวียนในปัจจุบันพี่จอยว่าก็หายากนะคะ ถึงแม้ว่าจะ มีการผลิตออกมามากมายมหาศาลนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เงินทอนเล็กๆแบบนี้ คนทั่วไปนะคะ ก็ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ เงินทอน 50 25 ตังค์แบบนี้นะคะ ก็ได้มาก็คือเก็บวางไว้นะคะ ก็ไม่ได้สนใจนะคะ เราชอบสะสมลองสังเกตดูนะคะ เพื่อนๆจ๋าถึงแม้ว่าเหรียญนี้จะมีค่ามีราคาเฉพาะเหรียญที่เป็น UNC นะคะ ถ้าเป็น UNC รู้สึกว่าจะมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 5 บาท 8 บาทอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าผ่านการใช้งานถ้าหายากถ้าเพื่อนๆชอบเก็บสะสมก็จะอยู่ที่ราคา บาท 2 บาทนะคะ ไม่เกิน 5 บาทนะคะ ถ้ามีความสมบูรณ์ของเหรียญนะคะ ก็ลองหามาสะสมกันนะคะ แบบนี้ เราก็ไม่ สามารถที่จะคาดเดาได้นะคะ ในอนาคตอาจจะมีค่ามีราคา เกินหน้าเหรียญมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ หายากด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า การเก็บก็คือการออมนะคะ เราออมไว้เราก็ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตก็ได้ หรือว่าเราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเราก็ ไม่อาจคาดเดาได้อย่างที่พี่จอยบอกนะคะ เหรียญนี้อาจจะมีค่ามีราคาเกินหน้าเหรียญก็ได้นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ คงจะทำให้เพื่อนๆได้ความรู้แล้วก็เพลิดเพลินได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ